เราจะมีนักศึกษามามากมายเป็นพิเศษครับคำว่ามากมายเป็นพิเศษขนาดนั้นคือประมาณ 20 คน นะครับเมื่อก่อนชั้นที่ผมมาเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีนักศึกษามาสัก10 คนก็ยังเก่งนะครับบางชั้นไม่ถึงด้วยซ้ำไป เพราะคนส่วนใหญ่ทำงานไม่มีเวลามาแต่เนื่องจากเป็นอาจารย์ป๋วย ใครๆก็ได้ยินชื่ออาจารย์ป๋วยเป็นผู้เชี่ยวชาญการคลังคนแรกของประเทศไทย นะครับและคนที่จบเศรษฐศาสตร์ปริญญาเอกจากอังกฤษคนแรกด้วย เจนมีตัวเลขอธิบายซึ่งเมื่อก่อนตัวเลขต่างๆเนี่ยไม่มีครับเมื่อก่อนไม่ใช่หาตัวเลขง่ายๆแบบนี้ตัวเลขเกี่ยวกับการเงินการคลังเราไม่เคยรู้ผมจำไม่ได้30หรือ40 บาทแต่ก็มากมายเหลือเกินสำหรับเมื่อปี 2497 ครั้งแรกตั้งแต่ ทดสอบได้ก็ไปอยู่กระทรวงคลังตอนที่ประเทศไทยมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจแผนแรกปี 2504 นะครับตอนนั้นเราต้องการเงินมาพัฒนาประเทศค่อนข้างมาก เราต้องกู้เงินจากพันธมิตรเราเคยพูดบ้างหรือเปล่า นะครับรายงานการประชุมผมดูแทบทุกครั้งไม่ความเห็นที่เราเขียนก็มีไม่ได้กลับผมเลยนะ แต่ท่านอ้าง เพื่อที่ให้เงินเรา800ท่านเอา700นะครับที่ท่านเขียน อันนี้นะครับ แล้วนอกคำพูดของท่านนะครับก็เขียนว่า วันนั้นท่านได้ค่าสอนไป 1,500 บาท ก็750 บาทครับ ท่านในคำพูดท่านเขียนบอกว่าเงินค่าสอนของผมที่มธ.เศรษฐศาสตร์เบื้องต้น ทางมธ.ให้เงินมาแล้ว15 ชั่วโมงชั่วโมงละ50 บาทเท่ากับ750 บาท แบ่งดังนี้ ผมเอาไว้150 บาท บรรทัดที่สองให้คุณอรัญ ในวงเล็บหรือภรรยาใช้300 บาท
ให้เกียรติท่านนะครับ ก็คือ basically คือเรื่องจริยธรรม สำคัญที่สุด ในส่วนตัวของผมนี่ขอแบ่งที่เรียนออกเป็น3เมืองในประเทศไทยก็ติดตามมาตลอดนะครับ ได้เห็นผลงานของอาจารย์ป๋วย ได้เห็นข่าวเรื่องรางวัลแม็กไซไซก็ยิ่งชื่นชมเข้าไปใหญ่เลย แต่รับทราบเรื่องอาจารย์ป๋วยว่าอยู่คณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ ตอนปี 1967 เนี่ยผมกำลังจะจบ ได้รับทราบเรื่องนี้ก็เลยสมัครงานมา เขียนจดหมายมา เขียนไปอย่างนั้นอะแบบว่าไม่ได้คิดอะไรเลยนะตึงตึงตึงเลย เฮ้ยอาจารย์ป๋วยตอบจดหมายเพื่อปวดเพื่อนหมดเลยเฮ้ยอาจารย์ป๋วยตอบจดหมาย ก็คือจบเลยผมเรียกว่า end of the beginning นะเป็นที่มาของการที่ทำให้ผมได้มาอยู่ที่ คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในช่วงต่อมา
นะครับเพราะงานเขียนเนี่ย สำคัญนะครับ ตอนเรียนอยู่เนี่ยนะครับ ก็ คือความล้มเหลวของระบบการศึกษาไทยก็คือว่า เราก็เหมือนเป็นเด็กนะฮะก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้ประวัติศาสตร์นะครับ ไม่รู้ว่าผู้ชายสูงอายุที่เดินมาแล้วก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยนะครับนะสมัยหนุ่มเนี่ยเขาเคยเป็นเสรีไทยเขาเสี่ยงชีวิตมากระโดดร่มมากู้ชาตินะครับนะคนแบบนี้นะมาเป็นคณบดีเรามาเป็นอาจารย์เรานะครับนะเหมือนอะไรล่ะเหมือนสตีฟแม็กควีนหรือเกรกอรีเป๊กเดินออกมานะ <laughs> เดินมาจากจอหนังในสงครามใต้ดินสู้กับเยอรมันหรือญี่ปุ่นเนี่ยนะ <laughs> แต่ว่ายุคนั้นเราไม่รู้จักนะครับนั้นความประทับใจ ตอนเป็นนักศึกษาก็ประทับใจได้แค่ปานกลางนะครับรู้สึกว่ามันมีความหมายนะครับ ผมยกตัวอย่างเรื่องเท่าที่เจอนะผม ก็เป็นนักศึกษาที่วิพากษ์วิจารณ์สูงนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ค่อยพอใจระบบการศึกษาในมหาวิทยาลัยเท่าไหร่นะครับการบรรยายการเรียนการสอนอะไรต่างๆเนี่ยผมเขียน วิจารณ์ท่านนะครับเขียนเป็นจดหมายแต่ว่าไม่กล้าใช้ชื่อจริง <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพวกผู้ใหญ่นี้เป็นอย่างไรนะครับเราก็ยัง มีช่องว่างระหว่างวัยนะท่านก็ห่างผม30 ปีอะไรเงี้ยนะชุมนะครับแล้วท่านก็พูด ว่า มันมีข้อจำกัดอย่างไรเราต้องช่วยกันอย่างไรนะฮะคือท่านไม่ได้ท่านเปิดใจกว้างไงคือท่านก็ยอมรับว่าที่นักศึกษาวิจารณ์ก็มีส่วนดีแต่ต้องยอมรับว่ามหาวิทยาลัยเราอยู่ในระบบราชการอาจารย์เราก็มีน้อยอะไรต่างเราพยายามจะสร้างอะไรต่าง
ติดต่อโทรมาขอสัมภาษณ์ท่านท่านจะยินดีเลยนะครับ แล้วสิ่งแรกที่ท่านถามเนี่ยเขาให้เงิน